พอกันที่บาร์เซโลนาเล็งโละคูตินโญ่สองทีมผู้ดีจ้องจะกระชากร่วมทัพ Liverpool กระอักบาเยิร์นตั้งค่าตัวปีกน้ำหอม ห้าสิบ ล้าน มินามิโนะขอพิสูจน์ตนเองในพรีซีซั่นกับทาง Liverpool เพื่อจะเอาชนะใจเดอะครอป ลูกพี่ไม่อยู่แล้ว สามทีมดังจ้องกระชากตัวฮาเมสจากทางเอฟเวอร์ตัน สื่อผู้ดีปูด สองทีมดังในพรีเมียร์ลีกสนใจจะคว้าตัวคาบักไปเสริมแนวรับ บอสเปสตันแฮปปี้ที่ได้ฟันเดอร์เบิร์กเสริมแนวรับอีกรอบนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางบาร์เซโลนายอดทีมแดนกระทิงดุนะครับตกเป็นข่าวเตรียมจะโละทิ้งฟิลิเป้คูตินโญ่แข้งชาวบราซิล ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่มี สอง ทีมดังจากลีกแดนผู้ดีอ้าแขนรับ โดยเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมดังแห่งศึกลาลิก้าสเปน ตกเป็นข่าวมีแผนจะปล่อยตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางค่าตัวแพงชาวบราซิล ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากการรายงานของสปอร์ตสื่อชื่อดังในแดนกระทิงดุนะครับ โดยเป็นที่เข้าใจกันว่าฟิลิเป้คูตินโญ่นั้นย้ายจากทางหงแดง Liverpool ไปร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวรวมออปชั่นสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท แต่ทว่านักเตะนั้นกลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามที่ถูกคาดหมายเอาไว้ และก็แม้จะมีช่วงที่ย้ายไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจบุนเดสลีกาเยอรมัน แบบยืมตัวก็ไม่สามารถทำผลงานได้จนถึงก็ต้องซื้อขาดเลย จากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ทางบอร์ดบริหารของเจ้าทีมแห่งถิ่นคัมป์นู พร้อมเลหลังแข้งวัยสิบเก้าปีรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันและก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมอ้าแขนรับนักเตะคนนี้กลับมาวาดลวดลายในภารกิจกันอีกครั้ง ซึ่งนักเตะนั้นอาจจะตอบรับโอกาสไปกลับไปค้าแข้งในลีกที่เขาโชว์ผลงานได้ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขา สโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวกำลังจับตามองคิงส์เล่โกมันตัวรุกของทางบาเยิร์นมิวนิกซึ่งกำลังลงเล่นให้กับทางทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร สองพันยี่สิบ อยู่ในขณะนี้ โดยสื่อในสเปนอย่างทางฟิชเชสระบุเลยว่าทางเจเกนคอปต้องการดึงตัวปีกเวอร์ชันปีรายนี้มาเสริมแนวรุกในถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะพลาดในการคว้าตัวเจดอนซันโชมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งรายงานระบุเลยว่าโกมองนั้นเหลือสัญญากับทีมเสือใต้จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งพวกเขานั้นก็มีเวลานะฮะที่จะปล่อยตัวนักเตะคนนี้ออกจากทีมตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์นี้จนถึงปีหน้าและจากนั้นเจ้าตัวนั้นก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากในการกำหนดราคาค่าตัว ในขณะเดียวกันนะครับผมปินนี่ซาฮาฟีเอเจนต์ประจำตัวของนักเตะก็ได้มีการติดต่อกับหลายทีมในยุโรปเพื่อเสนอขายปีกรายนี้ โดยมี Liverpool ที่กำลังให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์อาจจะต้องเจอปัญหาใหญ่เมื่อทางบาเยิร์นนั้นได้ตั้งค่าตัวของโกมองเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ในขณะที่พวกเขานั้นพยายามจ่ายเงินสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ทาคุมิ มินามิโนะตัวรุกชาวญี่ปุ่นของทาง Liverpool ประกาศชัดเจนเลยว่าตัวเขาจะขอทุ่มเทเต็มที่ในช่วงพรีซีซั่นเพื่อจะชนะใจของทางเจเกนคอปสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้านี้ซึ่งดาวเตะแดนประดิษฐ์คนนี้กำลังอยู่ในช่วงระหว่างพักผ่อนหลังเสร็จสิ้นงานช่วยทีมชาติญี่ปุ่นทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งอนาคตของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจากทางย่านเมอร์ซี่ไซด์คือสิ่งที่คอลูกหนังกำลังให้ความสนใจ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะฮะที่เพิ่งจบไปนั้นทาคิเนี่ยไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้เพื่อจะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทัพหงแดงได้จึงถูกส่งออกไปให้กับทางเซาท์แธมป์ตันยืมตัวไปใช้งานด้วยสัญญาหกเดือนซึ่งเจ้าตัวนั้นรู้สึกผ่อนคลายและก็เล่นดีขึ้นกว่าเดิมแบบทันตาเห็นจนกุนซือนักบุญอย่างทางราฟฮาเซโฮเทลยืนยันได้เลยว่าอยากได้ตัวเขาคนนี้ไปอยู่ด้วยแบบถาวร อย่างไรก็ตามขณะที่คนส่วนใหญ่มองว่ามินามิโนะนั้นหมดอนาคตกับทาง Liverpool แต่ว่าทางเจเกนคอปนั้นก็ยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยเลยนะฮะแถมมีข่าวมาว่าอาจจะให้เวลาแข้งประดิษฐ์รายนี้ได้พิสูจน์ตนเองกันอีกครั้งอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล โดยเขาได้บอกว่าบอกตรงๆเลยนะว่าแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในอนาคตอันใกล้นี้แต่ปัจจุบันนั้นผมเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจช่วยทีมชาติในศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกและก็แพลนถัดไปก็คือการเข้าร่วมพรีซีซั่นกับทาง Liverpool ชากิคนนี้ก็ได้กล่าวผ่านงานแถลงข่าวที่ญี่ปุ่น ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ผมต้องโฟกัสก็คือเดินทางกลับไปยังต้นสังกัดที่แท้จริงและทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดเพื่อพิสูจน์ตนเองกันอีกครั้งหลังจากนั้นจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที พลพรรคทอฟฟี่สอเสียแนวรุกคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีทีมดังสามรายจากทั้งสเปนและก็อิตาลีจ้องตะครุบไปร่วมทีม โดยงานนี้ทางฮาเมส โรดริเกสนะฮะถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนแนวรุกของทีมเอฟเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อาเชโรติแต่หลังจากกุนซือคู่บุญชาวอิตาเลียนเนี่ยย้ายไปรับงานคุมทีม Real Madrid เมื่อเดือนที่ผ่านมาทำให้มีข่าวลือมาว่าดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้เตรียมขอขึ้นบัญชีย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ กระทั่งล่าสุดทางสปอร์ตเมลนั้นระบุเลยว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ส่วนตัวของทางฮาเมสได้นำนักเตะในความดูแลเนี่ยไปเร่เสนอขายให้กับสามทีมดังของยุโรปไม่ว่าจะเป็นอาร์เลติโกมาดริด นาโปลี และก็เอซีมิลานได้พิจารณา นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นก็ให้ความสนใจในตัวของฮาเมส โรดริเกสด้วยเช่นเดียวกันโดยหวังกระชากตัวเขาเนี่ยเข้ามาแทนที่ฮาคาน คันฮาโนกูลที่เพิ่งย้ายข้ามฟากไปอยู่ปีศาจแดงดำ ขณะที่ทางเดลี่เมลรายงานมาว่าสถานการณ์ในถิ่นกูดิสันพาร์คอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและฮาเมสนั้นอาจจะไม่ย้ายทีมตามข่าวลือหากได้ตัวกุนซือชื่อดังอย่างทางราฟาเอลเบนิเตสเข้ามาคุมทัพในฤดูกาลหน้า มีรายงานมาว่าทีมในภารกิจนั้นกำลังให้ความสนใจพร้อมจะดึงตัวของโอซานคาบักอดีตกองหลังที่เคยมาเล่นกับทาง Liverpool เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งกองหลังชาวตุรกีรายนี้ย้ายไปเล่นกับทางถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนมีข่าวมาว่าทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์อาจยอมจ่ายเงินจำนวนกว่า สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามทาง Liverpool ตัดสินใจส่งคาบักคนนี้กลับคืนไปยังชาเก้ศูนย์สี่ต้นสังกัดเดิมของเจ้าตัวหลังจบฤดูกาลโดยไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดและหันไปทุ่มเงินกว่า สามสิบหก ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กจากทางแอร์แบร์ไลซิกแทน โดยรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโคนั้นระบุเลยว่ากองกลางวัยสิบปีรายนี้ยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยล่าสุดมีทั้งคริสตัลพาเลซและก็เลสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมดึงตัวกลับมาเล่นในอังกฤษกันอีกครั้งโดยคาดกันว่าชาเก้ศูนย์สี่นั้นเพิ่งตกชั้นไปเล่นในศึกลาลิก้าสองก็ต้องปล่อยตัวนะฮะโอซานคาบะคนนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการพยุงฐานะสโมสรและก็ระดมทุนในการเสริมทัพเพื่อจะเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลหน้ากันต่อไป แฟรงกี้ แม็กเอวอยนายใหญ่เปรสตันนอตเอ็นสโมสรในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมีความสุขกับการได้ตัวเซฟฟันเดอร์เบิร์กกองหลังดาวรุ่งชาวดัตช์จากทาง Liverpool มาร่วมทีมอีกครั้งในฤดูกาลใหม่นี้ โดยฟันเดอร์เบิร์กวัยสิบเก้าปีรายนี้ได้เปิดโอกาสลงเล่นในกระชังเปรสตันไปทั้งหมด สิบหก นัด ในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และล่าสุดนั้นทางเปรสตันก็ได้ยืนยันแล้วว่าพวกเขานั้นสามารถทำเรื่องยืมตัวฟันเดอร์เบิร์กต่อได้อีกหนึ่งฤดูกาลโดยมีเป้าหมายในการเสริมทัพเพื่อจะนำขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกให้จงได้ เดี๋ยวพวกเราดีใจนะและก็ซาบซึ้งที่ Liverpool นั้นปล่อยตัวเขากลับมาให้กับเรากันอีกครั้งในที่นี่และชัดเจนที่ เซฟเองก็เลือกที่จะกลับมาอยู่กับพวกเราด้วยเขารักช่วงเวลาของเขาที่นี่เมื่อฤดูกาลก่อนเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องการเรียนรู้และก็สำหรับผมเขาเข้ากับทีมได้ดีเลยเขามาอยู่กับเราในฐานะเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาแต่เขาไม่ได้ลงเล่นมากมายนักในบทบาทนั้นแต่เขาเข้าได้จริงๆนะในตำแหน่งแบ็คขวาจากนั้นก็ขยับไปเล่นวิงแบ็คขวา ผมคิดว่าเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะผมคิดว่าเขาทำได้ดีจริงๆและเราได้เห็นกันว่าบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาของเขาจะเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามและทำมันอีกครั้งในการกลับมาที่นี่จากสิ่งที่ผมและก็ทีมงานเชื่อก็คือเขาสามารถเล่นตรงนั้นได้อย่างสบายๆเลยนะและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากเลยนะครับ